See a penguin, a penguin, a penguin? Did you ever see a penguin waddle this way and that? Waddle this way and that way, waddle this
ออกไม่ได้
and that way.
นะครับคุณพ่อคุณแม่พยายามอย่าปล่อยน้องไว้กับเพนกวินนะครับ อย่าปล่อยน้องไว้กับเพนกวินนะครับ
Oh, look, that penguin's about to jump in the water.
ครับลงทางด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ลงทางด้านซ้ายมือนะครับ
Ever see a penguin, a penguin, a penguin? Did you ever see a penguin swim this way and that? Swim this way and that way, swim this way and that way. Did you ever
เชิญทางด้านในอยากป้อนอาหารสนใจเชิญนะครับ
way and that?
ไปเบิ่งโตมันพุ่นไป
นะป้อนอาหารเสร็จแล้วลงทางนี้นะครับ ทางที่ผมยืนฝั่งนี้นะครับ มาลงทางนี้นะจ๊ะ
นี่โตมันอยู่ในห้องแอร์นี่ นี่ห้องแอร์ข้างหลัง
Did you ever see a penguin?
มันบ่ได้แสดงดอก
A penguin,
นี่อยู่ในห้องแอร์
a penguin. Did you ever see a penguin waddle this way and that?
เต่าเต่าเต่า
รับกล่องให้มันน่ะ รับ
กิ้งก่า กิ้งก่ายักษ์
ฮะ
นอนเอ็ดเป็ดอยู่ค่ะ
นี่พามันไปเที่ยว บอกมือมันอันนี้เอาเพราะว่า
งูสีสวยจังเลย
ไอ้กับพี่นางก็สิพาแม่ชงแล้ว
เต่า เต่ากำลังจะเดินไปถ้ำ คาปิบาร่า คาปิบาร่า คาปิบาร่า
อิหยังก่อน
คาปิบา
เบียร์ยังนี่ หนูยังหนูตะพ่อ
หนูขาเหียน
ไปย่างย่าง
เราสะดูดีเลยนะ
เดินเดิน
ช่องยูทูบอีกนะหนูขาเฮียน เออฮิปโปโปปา
มันกินหยังเลย
ปาโตบักใหญ่อ่ะ
หนังมันหนามากเลย
อ๋อตกไง
หนังจระเข้กัดเข้าเลย เห็นปะ
ม้าลายม้าลายม้าลาย อันนู้นอะไรอ่ะ อันนู้นอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ แรดเหรอ
นั่นแหละมึงต้อง
แรดแรด ตัวแรดตัวแรด ตัวแรด
ตัวอะไรตัวใหญ่ๆนะ
ตัวอะไรอ่ะตัวแรดเหรอ
นั่นเริ่มก็
โอ้โหแรด แรดแรดแรด
ของมันไงคือสะ
มันร่องสัตว์
โอ้โห พ่อ
มันลองช้างมันลองช้างมันไปแล้วเห็นไหม
ไปแล้วจ้า
ไปแล้ว
ขี่ก็ต่างกัน
เฮ้ย ไปค่ะต่อค่ะ สุนัขจิ้งจอกหูยาว นี่
ตื่นตื่น มันไม่ตื่นเลย ตื่นไม่ขี่มือคนไหนมา
สวยมากเลย ตัวอะไรลิงหางยาว <laughs> ลิงหางยาวหางลาย
มันขึ้น
อ้ายมันน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่พาเบียร์ไปดีกว่า
ไม่ไปอ่ะ
เบียร์ไปไหมดูลูกมาลูกมันไม่ขี่กัน
ต้อง
ไปเวียดนามไปกันเมื่อนี้ไปเนาะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
จะไป
ไม่ไปลูก มันจะเกาะหนูนะ
โอ้ยยิ่ง
ดูที่เขาอุ้มเอาเลยอ่ะ ดูยาน่ารักจริงๆเลยค่ะ
เฮ้ยกำลังออกเป็นบ่นั่นเด็ก
เฮ้ออกมาโชว์แล้วค่ะ
ออกมาแล้วนั่นเด็ก
ออกมาสิลูก
เร็ว
ออกมาเร็ว
พ่อไม่ขอกินดู
เฮ้ย
ๆออกมาเร็วออกมาเร็ว มาเร็วเร็ว
มีเงินสิ่งทำลาย ไปแล้วคุณ
ไฮยีน่า
โอ้คนนี้มีกรงมัน
อันนี้น่ะ
ไฮยีน่าลายจุด
กรงบ้านมัน
พ่อ อุ้มขึ้นลงแล้วบ่เห็น
เนี่ยนะเขาก็มาเอาของกรงมั่ง โอ้ย
เห็นอยู่
นี่มันก็รอสิเขาละ อันนี้ที่การให้เขาไป มาแล้วเอ้ยมาแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วบักยามาแล้วเอ้ยมาแล้วบักยามาแล้ว
เอาแล้วย่าย่า เอาให้กิน กินไปเลย
มันจะรูดเอง
ไม่กินเจียว
นี่ไปเล่นดูดิดูดิดูดิ นี่มาแล้วสาวคอยาวมาแล้ว
เอาหัวปู
มาแล้ว
นี่ไงกับตัวขาวครับ
นกกระตั้วดำจ้า หันหน้ามาสิ โอ้นกแก้วสีแดง สวยมาก
โอ้ยเกิดว่าไปรับไงเด้อผมมันที่17คุณเด้อเกิดยังสิเนี่ย
แน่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 ไปไหนไปไหนไปไหน
เวลามาอยู่
น่ารักจังเลยช้างเพราะว่ามัน
อืม
ใกล้
ตัวนี้มันใหญ่แห้งเนาะ เนาะ ตัวนี้มันใหญ่
บรรยากาศโคตรดีเลยค่ะทุกคน ฝนตก สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ยีราฟ อยู่ในต้นไม้นะคะ อ๋อสัตว์ โอ้ฝนตกแรงมาก ไปไหม ฝนตกโคตรแรงเลยค่ะทุกคน บรรยากาศ
ได้ไม่หนูอยากกิน ได้เลย เพราะว่า อยากทำอะไรได้เลย